ครับนี่คือรูปแบบใหม่นะครับของการจัดการแข่งขัน แล้วก็มีการโชว์คะแนนนะครับถือว่าเป็นแนวทางที่สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยนะครับการกีฬาประเทศไทยนั้นได้เริ่มขึ้นมาตลอดปีที่ผ่านมาต้องถือว่ามีกระแสการตอบรับที่ดีอย่างมากๆเลยนะครับเราจะต้องปลอดจากการเรื่องของการพนันอย่างแน่นอนนะครับคู่มวยในวันที่ 24 นั้นถือว่าน่าสนใจอย่างยิ่งครับที่ท่านได้ชมอยู่บนเวทีนะครับในขณะนี้มีการป้องกันแชมป์ประเทศไทย 3 คู่ด้วยกันครับดินเนื้อทองเจอกับขุนศึกเล็กขุนศึกเล็กนี่4 ปีไม่แพ้ใครครับชนะมา 33 ไฟต์รวด ว่ากันว่าเขาคือว่าที่ยอดมวยแห่งอนาคตนะครับไพโรจน์น้อยศรีอยุธยาครับจะป้องกันกับก้าวพตักซินบิมวยไทยครับและยังมีแรมโบ้เจอกับแสนพลสอสมหมายและก็มีคู่มวยต่างศึกครับอย่างเพชรมณีสอจารุวรรณกับธงสยามวอสุริยนต์ครับหรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์จอมโหดกับขนองศึกนะครับแล้วก็ทรงชัยน้อยนักชกจากศึกมวยดีวิถีไทยนะครับ เจ้าของฉายาว่าเตี้ยมหาภัยจะใส่กับขุนศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับคู่แฝดจักรนวลที่ฟอร์มนั้นร้อนแรงเช่นเดียวกันครับนี่คือคู่มวยทั้งหมดครับในศึกมาตุภูมิ มวยไทย Muaythai Motherland นะครับซึ่งก็เชื่อว่าเราจะได้รับชม การแข่งขันชกมวยที่สนุกรูปแบบใหม่ๆและก็ระบบแสงสีเสียงที่อลังการตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับท่านพลัดสุวรรณาเมธากรนะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยได้พูดถึงการจัดการแข่งขันในครั้งนี้รวมทั้งรูปแบบที่ท่านได้มีแนวคิดเรื่องของการโชว์คะแนนครับเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับ เรียนท่านนายก สมาคมมวยแห่งอาชีพแห่งประเทศไทยนะครับท่านโปรโมเตอร์ท่าน สื่อมวลชน พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ ในส่วนของการจัดมวยในวันนี้นะครับในเรื่องของ การกีฬาประเทศไทยนะครับก็เป็น ไม่พ้นในเรื่องของต้อง ช่วยกันสนับสนุนวงการกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬามวยหรือกีฬาอย่างอื่นนะครับซึ่งเป็นหน้าที่โดยตรงของการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ในส่วนที่ เรื่องของรายการมวยมาตุภูมินะครับจาก การดูวิดีอาร์มาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ดูคู่มวยต่างๆผมว่าเป็นคู่มวยที่น่าชมนะครับแล้วยังไงแล้วครับผมก็จะไป ร่วมไปชมไปเชียร์ด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้เริ่มเสพมวยไปแล้วในชีวิตแล้วครับตอนนี้ครับ ครับ เมื่อกี้บอกว่า เป็นมิติใหม่ในเรื่องของการให้คะแนนนะครับ ก่อนจะไปตรงนั้นนะครับ พี่หนุ่มครับก่อนไปตรงนั้นช่วย โชว์ VTR เรื่องของการให้คะแนนนะครับ
เดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกันอีกครั้งครับมิติใหม่จริงๆนะครับ เราจะมีการชั่งน้ำหนักตัวก่อนชก1วันด้วยนะครับเพื่อนักมวยนั้นมีความพร้อมความสมบูรณ์อย่างที่สุดนะครับ
ที่ได้ชมวิดีอาร์ไปนะครับเป็นแนวความคิดของท่านผู้ว่าการและท่านรองธนุเกียรติจันชุมนะครับในเรื่องของ ทำอย่างไร จะให้นักมวยต่อยสนุกขึ้น นะครับทำอย่างไรให้นักมวยต่อยสนุกขึ้นทำยังไงให้ผู้ชมเข้าใจ การให้คะแนน แต่ผมไม่พูดเรื่องเซียนมวยนะครับเซียนมวยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้ หลายๆช่องทีวีที่เราดูมานะครับ เซียนก็บอกว่า กรรมการให้คะแนนต่าง มีการบวกคะแนนมีการแต่งคะแนนอันนั้นผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าวันนี้ จริงๆแล้วกติกามวยมันเขียนระบุแล้วว่าต้องให้คะแนนทุกยก เพียงแต่ไม่ได้โชว์คะแนนขึ้นมาวันนี้เรามีมิติใหม่ก็คือโชว์คะแนน หลังจากยกที่1นะครับพอขึ้นยก2ปั๊บเราจะโชว์คะแนน นะครับโดยมีการประกาศชื่อนะครับว่ากรรมการที่1ใครที่2ใครที่3ใครแล้วก็โชว์คะแนนขึ้นมาน้องๆนักมวยนะครับ ถ้าต้องการชนะ ไม่ต่อไปยังไม่มียก5ที่ขึ้นนะครับ ผมไปดูฝรั่งฝรั่งพูด why not fighting ทำไมไม่ต่อยยก5ขึ้นไปม้วนอยู่ข้างบนไม่ต่อยยก5ฝรั่งเขาเสียเงินมาดูนะครับ นะพี่เชษนะ ฝรั่งเขาลงมาถามวันนี้ เราจะทำมวยให้เป็นมวยมวยให้เป็นกีฬา มวยไทยเป็นมรดกไทย ไม่ใช่เป็นดนตรีเก้าอี้ดนตรี นะวิ่งเต้นยก5ไม่เอาแล้วครับวันนี้
คือยกห้าแบบว่าหลายๆคนก็เบื่อนะว่า ทำไมนักมวยต้องรำวงมาด้วย
ใช่ครับ
เวทีมวยไม่ใช่เวทีรำวง
เราไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะครับวันนี้เรากำลังแก้พรบโดยเฉพาะกฎหมายรอง และเดี๋ยวเราจะใส่ไประเบียบการแข่งขันรวมถึงกติกาซึ่งวันนี้ ทาง คณะอนุกรรมการแข่งขันนะครับได้มีมติเห็นชอบในเรื่องของการแก้ไขระเบียบกติกามาใหม่แล้ว นะรวมถึง ชั่งน้ำหนักก่อน1วัน24ชั่วโมงแต่ ไม่เกิน36ชั่วโมง เพราะอะไรครับเพราะต้องการให้นักมวยได้พักร่างกายได้ดีขึ้น ผมคนหนึ่งครับพ่อผมเป็นหัวหน้าค่ายมวย ก็สงสารนักมวยนะครับ นักมวยกว่าจะลดได้โอ้มา3 โล 4 โลนะบางคนนะประมาทเกินไปแล้วมาลดจนตัวเองไม่มีสภาพที่จะชกในวันนั้น วันนี้ เรากำลังแก้ไขรวมถึงต่อไปนี้จะตรวจวัดน้ำในร่างกายด้วยนะครับ เพราะ ทำอย่างไรให้นักมวยได้สมบูรณ์มากที่สุดนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ สำนักงานคณะกรรมการมวยนะครับโดยท่านรองผู้ว่ารองธนุเกียรติจันชุมนะครับมีนโยบายที่จะทำอย่างไรให้มวยดูสนุกต่อยสนุกและ ผู้ชมก็สนุกด้วยผมไม่พูดเรื่องการพนันขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับท่านธนัทสุวรรณาเมธากรนะครับก็คาดว่า ในช่วงนี้เรามีการร่างระเบียบอยู่นะครับ ก็คงจะได้ใช้ในปีหน้าทันนะครับท่านผอ.ครับ
ก็ ตอนนี้เราทำประชาพิจารณ์ไปแล้วหนึ่งรอบ
ครับ
เดี๋ยวก็จะมีอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จะผ่านอนุกฎหมายด้วย ตอนนี้ผ่านอนุแข่งขันแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผ่านอนุกฎหมายก็นำเสนอได้
ทั้งเรื่องของการชั่งน้ำหนักตัวนักมวย
ครับ
ก่อนชก1วัน
ครับ
แล้วก็เรื่องของการโชว์คะแนนด้วย
ถูกต้องครับอีกเรื่องนึงครับถ้าเป็นนักมวยหญิงนะครับ
ฮะ
จะมีการตรวจครรภ์ก่อนนะครับ
โอ้ครับครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงครับอันนี้ผ่านเมื่อวานเพิ่งประชุมคณะกรรมการกีฬามวยโดยท่านรัฐมนตรีก็ท่านเห็นชอบในเรื่องของการชั่งน้ำหนักในเรื่องของการตรวจครรภ์ตรวจน้ำในร่างกายนะครับ
อื
แล้ว
ม
ที่จะมาเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งก็คือ โดปปิ้ง
โดบ
โดปแน่นอนครับวันนี้เราต้องการเอามวยไทยไปโอลิมปิกนะครับ แต่วันนี้ผมถามว่าผมตรวจวันนี้ นักมวยที่นั่งอยู่เนี้ยอย่างน้อยเนี่ย 5-6 คนเจอแน่นอน
อืม
เพราะเขายังไม่รู้เขายังไม่ทราบว่าเขาดื่มอะไรเขาทานอะไรเขา ไปกินเนื้อหรือกินอะไรที่มันอาจจะมีสารปนเปื้อนอยู่
อันนี้เราไม่ได้ไปว่าถึงเรื่องของเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
แล้วเราไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ผมพูดว่าในหลายๆอย่างนะไม่กระทั่งเนื้อก็ยังมีนะครับ
ชูกำลัง
แล้วก็พวกยาต่างๆนักมวยบางคนอาจจะไม่สบายกินยาก็อาจจะมียาบางตัวบางส่วนที่ มีส่วนที่เกี่ยวกับโดปปิ้ง นะครับ
ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่
แต่ถ้าโดปวันนี้
เรา
มันกฎหมายมันแรง วันนี้เราจะให้ความรู้เรื่องกฎหมาย ควบคู่กับการโดปไปในตัวครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหลังจากที่เราแถลงข่าวเสร็จแล้วครับเราจะพานักมวยเนี่ยไปเรื่องของให้ความรู้ในเรื่องของสารกระตุ้นด้วยแล้วก็นักมวยต้องไปทำยางกันฟันมีเป็นของตัวเองใช้ไว้ยาวๆนานไปเลยนะลูกไม่ต้องไปแลกกับใครนะครับเพราะบางคนบอกอุ๊ยยางกันฟันของใครก็ไม่รู้มาให้ผมใส่นะมีของประจำตัวส่วนตัวเลยเนี่ยจะมีทีมงานของเรานะฮะน้องกุ้งน้องโจ๊กจะพาไปน้องๆไปทำยางกันฟันเรียบร้อยเลยนะครับนั่นก็ขอบคุณท่านผอ.กีฬามวยด้วยนะครับที่ให้ความรู้เรื่องของรูปแบบในการให้คะแนนและก็แนวทางของกกท.ที่จะมีการปรับปรุงและก็แก้ไขในอนาคตอันใกล้นี้นะครับและท่านต่อไปนะครับที่จะมาพูดถึงเรื่องของในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเรื่องของการส่งเสริมมาตรฐานการแข่งขันมวยไทยการขับเคลื่อนแนวทางไปสู่ความเป็นสากลครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านสมชาติเจริญวัชรวิทย์ครับกราบเรียนเชิญท่านครับ
สวัสดีท่านผอ.ท่านสื่อมวลชน ท่านผู้เข้าร่วมฟังทั้งหมดนะครับ ท่านต้องขอขอบคุณท่านผอ.ที่ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการโดป ของสารกระตุ้นของนักมวยเพราะว่าอันนี้เป็นส่วนสำคัญ ที่เราจะทำให้มันได้มาตรฐาน และเพื่อที่จะนำไปสู่สากลเกี่ยวกับ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกซึ่งอาจจะมี มวยไทยเข้าไปบรรจุ ถ้าเผื่อเราทำถูกต้องตามมาตรฐานสากล ซึ่งในการนี้ ทางการกีฬา ได้พยายามที่จะ ผลักดันให้ได้มาตรฐาน ส่วนสมาคมกีฬามวยอาชีพก็มีส่วนร่วมในสิ่งเหล่านี้ ซึ่ง ทางสมาคมได้เปิดอบรมเกี่ยวกับเรื่องการโดบเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อให้ความรู้กับนักมวยที่จะไปชก ให้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง แล้วก็เพื่อจะได้นำไปปฏิบัติให้เป็นแนวเดียวกัน การจัดมวยครั้งนี้สมาคมมีจุดประสงค์ที่จะส่งเสริม มวยรากหญ้าไปสู่สากล โดยมีมวยดาวรุ่ง แล้วก็มีมวยเดิมที่เป็นมวยเก่งอยู่แล้วนะฮะเพื่อผลักดันไปสู่สากลให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ในส่วนของ ท่านผอ. แล้วก็ในส่วนของโปรโมเตอร์ที่จัดมวย ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็มวยที่ชกในรายการก็เป็นมวยคู่ดีๆทั้งนั้นครับ ผมต้องขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านสมชาติเจริญวัชรวิทย์ครับนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยนะครับท่านก็ คลุกคลีกับวงการมวยมา 40-50 ปีแล้วนะครับในตำแหน่งตรงนี้ท่านได้ร่วมสร้างสรรค์และพัฒนาวงการมวยของเราขึ้นมานะครับ และเรื่องของคู่มวยแน่นอนนะครับว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับแหมแค่ได้ยินชื่อแฝดจำนวนนี่หลายๆคนก็บอกว่าต้องซีดแหละ <laughs> นะแล้วก็ยังมีการชิงแชมป์ประเทศไทยมวยต่างศึกต่างสายอีกมากมาย คนที่จะให้รายละเอียดในเรื่องนี้ก็คือทีมงานผู้จัดในครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญคุณกรณ์ธนพลวิไลเลิศครับหรือว่าคุณเงาะบางกะปิครับกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย ท่านนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับมอบหมาย และได้จัดสรรคู่มวยในศึกครั้งนี้ครับ ส่วนเราได้มีการชิงแชมป์และป้องกันแชมป์ถึง3รุ่นครับ คู่ที่1รุ่น ซุปเปอร์ฟลายเวท
ครับ
ดินเนื้อทอง หมวด
หมวดพง 191
พง 191 จะพบกับขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียน
ดินเนื้อทองวันนี้ก็มาด้วยใช่ไหมฮะดินเนื้อทอง
มาครับมา
ดินเนื้อทองโชว์ตัวหน่อยลูกดินเนื้อทอง ไม่ขี้เกียจซ้อมแล้วนะ
ไม่ครับ ซึ่ง
เห็นบอกว่าต้องไปปลุกมาจากที่ซ้อมตลอด
จะเจอกับขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนซึ่งฟอร์มร้อนแรงมากครับ
4 ปีไม่แพ้ใครนะ
ไม่แพ้ใครเลย
มันมหัศจรรย์นะ
ใช่ครับ
33 ไฟต์อ่ะ
ใช่
นายก
ครับ
33 ไฟต์34 ไฟต์ไม่แพ้ใครเขาบอกว่าทำไมถึงไม่เป็นยอดมวยปีนี้ล่ะกกท.เขาบอกเอาไว้ปีหน้าด้วยอาจจะเราพิจารณาในเรื่องของชื่อเสียงบารมีมวยเขาเป็นดาวรุ่งแห่งปีก็ว่าได้นะครับรับรองว่าปีหน้ามีลุ้นแน่นอนถ้ารักษาฟอร์มแบบนี้นะแล้วก็อีกคู่ต่อไปครับ
รุ่นเฟเธอร์เวทไพเลิศน้อยศรีสุริยันโยธินจะพบกับก้าวประตักซินบีมวยไทย
ครับ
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 คู่นี้ก็น่าดูมากครับ
เก้าปัตตักแหมเสียดายตอนนี้น้องอยู่ที่ภูเก็ต
ภูเก็ตครับใช่ครับ
เดินทางมาลำบากนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ส่วนคู่ที่3รุ่นซุปเปอร์เวเธอร์เวทแลมโบ้มรัตนบัณฑิตจะพบกับ
ครับ
แสนพลสอสมหมาย
ครับ
ครับผม คู่นี้ก็เจอกันมา4 ครั้งแล้วผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ
ก็คือเรามีมวยรุ่นเล็กรุ่นกลางแล้วก็รุ่นใหญ่อัดเข้ามาในรายการนี้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ และส่วนที่แปลกที่สุดคือเป็นมวยต่างศึกต่างสาย
ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีอย่างคู่เอกที่เขาบอกว่าโอ้โหเรียกว่า
คู่เอกนี่คือเป็นพิเศษเลยครับขอ
ต่างศึกต่างสายจริงๆเลย
ชิงแชมป์ราชดำเนินมาจัดในครั้งนี้ด้วยครับ
โอ้คือนอกจากว่ามีการป้องกันแชมป์ประเทศไทยแล้วมีการชิงแชมป์ราชดำเนินอีกหนึ่งคู่
ป้องกันแชมป์ประเทศไทยแล้วก็มีชิงแชมป์ราชดำเนินอีกหนึ่งคู่ครับ
เป็นคู่เอกของรายการ
ใช่ครับ
ครับ
ครับคู่ เพชรมณีเจอกับ ธงสยามนี่ก็ต่างศึกต่างสายเหมือนกันครับ
ครับ
ครับผม
น่าสนใจมากนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีอีกสองคู่จอมโหดชอเกตวีนากับขนองศึกกอกรรมนาถนี่ก็เป็นมวยต่างศึกเช่นกัน
ก็ ใช่ ต่างศึกเช่นกันครับ
นะครับแล้วเขาบอกว่าคู่ปิดท้ายโอ้โหเอาไปไว้เป็นคู่ปิดท้ายรายการเลย
ครับ
ทรงชัยน้อยเตี้ยมหาไทย
ใช่ครับ
จากนู่นฮะทีมงานศึกบดีวิถีไทย
ครับ
เจอกับแฝดกันนวล
ครับอีกหนึ่งคู่ครับใช่ครับ
คุณศึกน้อยนี่ก็เป็นนักชกดาวรุ่งเป็นคู่แฝดของทางคุณศึกเล็กก็10 กว่าไฟก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน
ที่ยัง ใช่ครับนี่ 10 กว่าไฟไม่แพ้ใครเหมือนกันครับฟอร์มสดมาก
นะก็ถือว่าเป็นดาวดังอ่ะเป็นไงครับคู่มวยทั้งหมดนี้
ก็ ถือว่าทางทีมงานของกลุ่มพลังใหม่ได้คัดสรรมาเต็มที่รับประกันความมันเลยครับ และเป็นมวยต่างศึกต่างสายที่น่าติดตามมากยังไงผมขอฝากพี่ๆสื่อมวลชนและ แฟนมวยทุกท่านติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับท่านผอ.มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ ท่านนายกครับเชิญครับ
ครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุด ที่ยังไม่ได้พูดถึง ก็คืองานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหาก ทางกองทุนพัฒนากีฬาอาชีพ ไม่ได้มาสนับสนุนซึ่งในการนี้ผมต้องขอขอบคุณ กองทุนพัฒนากีฬาอาชีพเป็นอย่างสูงไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
กองทุนพัฒนา การกีฬา ก็คือท่านดร.สุปราณี คุปตาสานะฮะที่เป็นผู้จัดการกองทุนครับรวมทั้งท่านผู้ว่าการการกีฬาประเทศไทยครับท่านดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีด้วยนะครับรวมทั้งท่านธนุเกียรติจันทร์ชุมนะครับรองผู้ว่าการการกีฬาประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้ท่านก็ติดภารกิจนะครับแต่ว่าก็ได้มีท่านผอ.พลัดมาให้รายละเอียดมีอะไรเพิ่มเติมครับผอ.ครับเชิญครับ
งั้นขออนุญาตสัก2ข้อนะครับ
ครับ
ส่งมาแล้วนะครับก็ ฝากโปรโมเตอร์นะครับในเรื่องของ นักมวยชก พัก
ครับ
ให้ครบวันด้วยนะครับ
21 วัน
เพราะทุกวันนี้ผมขี้เกียจสอบแล้วครับ สอบ โปรโมเตอร์หลายโปรโมเตอร์สอบหัวหน้าค่าย รวมทั้งนักมวย ต่อ20วันพักไป20วันแล้วมาจัดชกเลย21วันนะครับ ถ้าจะ ต่อยครบยก5ยก21วันนะครับ ไม่ใช่20นะครับไม่ใช่นับวันที่ชกนะครับ
วันนี้ชกต้องนับวันพรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่ง
พรุ่งนี้นะครับ ฝากโปรโมเตอร์ด้วยนะครับแม้แต่ทางรายการนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้ตรวจสอบหรือเปล่านะครับ
21 วัน อ๋อ ไม่มีครับไม่มี
ขออนุญาตตรวจสอบด้วยนะครับเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันเป็นการสนับสนุนมวยที่จากการกีฬาแห่งประเทศไทยไปนะครับก็ขออนุญาตให้ตรวจสอบให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ครับ
รวมถึง วันนี้ กรรมการตอนที่เราจัดในเรื่องของการกีฬาแห่งประเทศไทยในมวยรากหญ้านะครับ รวมถึงมวยวิถีไทย เราใช้กรรมการ เกือบทุกเวทีมาคละกันในการตัดสินช่วยกันตัดสิน เรากำลังทำ องค์กรหนึ่ง ซึ่งทาง ท่านนายกได้ให้นโยบายว่าทำอย่างไรให้ผู้ตัดสินเหล่านี้ ตัดสินไปในทางเดียวกัน นะครับ ฝากอีกข้อหนึ่งนะครับ วันที่28 29นะครับ มวยรากหญ้านะครับมวยรากหญ้า วันที่28 29ที่ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ คู่มวยมันแน่นอนครับแล้วมวยเหล่านี้นะครับวันนี้มวยรากหญ้าเองนะครับทาง RWS ทางราชดำเนินทางลุมพินีแม้กระทั่งวันลุมพินี ได้มาประสานแล้วว่ามวยรากหญ้าเหล่านี้คนที่ต่อยดีแล้วมีโอกาสโรดทูวัน ลุมพินีครับ
ครับผมโอ้โหยอดเยี่ยมนะครับอ่ะ ก็ที่ท่านผอ.พูดก็หมายถึงว่า มวยไทยรากหญ้าสู่สากลครับรอบชิงชนะเลิศนะครับ ชนะเลิศรับเงินรางวัล 200,000 บาทนะฮะก็จะจัดการแข่งขัน2วันนะครับในวันพุธที่ 28 และก็พฤหัสบดีที่ 29 นะครับที่ลานหน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับจัดทั้ง2วันเลยนะฮะแล้วก็ชิงวันละ3คู่มีชิงที่3แล้วก็มีคู่มวยประกอบรายการเรียกว่ายอดเยี่ยมนะครับอย่างเช่น ชูเจริญเจอกับหลังขาวอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีฟลุกน้อยกับเพชรดำระดับแถวหน้าทั้งสิ้นเลยนะครับอ่ะนั่นก็คือเรื่องของการดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ อีกนิดได้ไหมขอสอบถามหน่อยทางนี้ถ้ามวยเต้นยก5ทำไงดี <laughs> โปรโมเตอร์ทำไงดีฮะ เต้นยก5ไหม ถ้ามวยเต้นยก5ในรายการของเราเราจะทำยังไงดี เราหาค่าตัวเลยไหม
ซึ่งตอนนี้ครับผมนโยบายของทางกลุ่มเราเนี่ย
ครับ ครับครับ
คือจะเน้นเลยครับ5ยกให้ ต่อยกันให้สนุก ครับผม
ต้องให้ออกอาวุธให้สนุกให้ตลอดนะครับ
ใช่ ออก ใช่ครับใช่ครับ
คืออย่างน้อยก็ ออกไปยกห้า ออกอาวุธสักครึ่งยกก็ยังดี
ใช่ครับ
ไม่ใช่ออกไปปุ๊บเต้นไปเลยอย่างนั้นนะ
ใช่ครับ
โอเคนะน้องๆให้สัญญานะฮะว่าจะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับแน่นอนนะครับน้องๆที่เข้าร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับขออนุญาตครับน้องๆที่นักมวยที่มาร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับ นะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณท่านดร.สุปราณีคุปตาสานะครับผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับที่ให้การส่งเสริมและก็สนับสนุนทุกๆรายการนะครับของทางสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณท่านดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านธุรกิจจันชุมด้วยนะครับรองผู้ว่าการการกีฬาประเทศไทยครับฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยนะครับรวมทั้งคณะผู้บริหารของกกท.ด้วยนะครับเดี๋ยวเราขอเชิญนักมวยมาร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะครับนักมวยวันนี้ มีบัวชมพูพอเมืองเพชรครับเปิดรายการกับเสือน้อยชอบัญชาเมฆน้องขอเชิญเลยนะครับ เราจะเริ่มทำการแข่งขันในเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับนี่คือน้องๆที่เข้าร่วมทำการแข่งขัน ในรูปแบบของมวยรากหญ้ามาแล้วนะครับน้องก็ถึงศิษย์ปจวครับจากคลัสเตอร์สุพรรณบุรีครับเจอกับเพชรมหาชนปเฟื่องประยูน นะครับ ขอเชิญเลยครับน้องๆนะครับ แล้วก็มาเรียนลำครับ FA Group จากอังกฤษ กับพี่กุลทองทรัพย์ปรีดา แล้วก็มี มวยรากหญ้านะครับจาก คลัสเตอร์สระบุรีครับลายไทยหรือเจ้าพ่อกุมภกันครับกับคมเคียวศิษย์ปจว น้องนี่ไม่ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและชิงที่3นะครับแต่ว่าผลงานเป็นที่ประจักษ์ครับว่าชกสนุกนะครับและก็มีอนาคตด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น RWS ที่เวทีมวยราชดำเนินหรือว่าศึกวันลุมพินีทุกคนมีโอกาสหมดนะครับดินเนื้อทองหมวดพง191ครับป้องกันแชมป์ประเทศไทยรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทกับคุณศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ นี่ครับดินเนื้อทองนะครับ จะดินเนื้อทองคู่ชกวันนี้ คู่แฝดจากกันนวลนะครับพอดี เรียนหนังสืออยู่ด้วยครับ ไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินครับนี่เดินทางมาจากบุรีรัมย์ครับป้องกันแชมป์กับก้าวประตักซินบิมวยไทยคู่ชกอยู่ภูเก็ตนะครับ แรมโบ้มรัตนประดิษฐ์ครับ แรมโบ้ครับ แสนพลสอสมหมาย นะครับนี่เป็นมวยรุ่นใหญ่นะครับ แรมโบ้นี่ครองแชมป์ประเทศไทยนะครับพร้อมกับ เพชรเมืองศรีซึ่งเป็นน้องชาย ประวัติศาสตร์นะครับได้แชมป์ประเทศไทยรายการเดียวกันวันเดียวกันด้วยนะครับ เพชรมณีสจารุวรรณครับเพชรมณีครับจากศรีสะเกษครับ นี่คือยอดมวยระดับเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับ ปะทะมาหมดแล้วนะครับ ก้องไกลนะครับแล้วก็แสงมณีนะรอวันชำระแค้นแสงมณีอยู่นะครับ ธงสยามวสุริยนต์ครับธงสยามวสุริยนต์หรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์ ค่ายมวยคุณภาพ ค่ายมวยเจ้าของรางวัล ทีมเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมนะครับของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาประเทศไทยนะครับนี่ครับธงสยามครับ วันนี้แล้วก็ยังมีจอมโหดชอเกตมีนากับขนองศึกกกัมปนาทนะครับ จอมโหดนี่โหดสมชื่อเลยนะครับ นะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยที่เด็ด99แล้วก็ปิดท้ายรายการด้วยทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับเจ้าเตี้ยมหาภัยครับ นี่ ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับ เจอกับขุนศึกน้อยอยู่ฟ้าบุญเด็กเสียนนี่ครับคู่ปิดท้ายรายการนี่แฟนๆบอกทำไมไม่ถ่ายสัก4 ชั่วโมง <laughs> จะได้ชมกันแบบคู่สุดท้ายนี้ไม่ได้ชมนะครับแต่ว่าต้องไปดูที่เวทีแต่ว่าเราก็จะมีการติดตามได้ทางเพจของสมาคมนะครับนี่คือนักมวยบางส่วนนะครับที่จะมาโชว์ผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันนะครับนี่ครับทรงชัยน้อยเตี้ยมหาภัยเตี้ยจริงๆนะฮะเรียกว่า อาวุธหนักเดือดรุนแรงทุกลูกนะครับขอเชิญสื่อมวลชน คู่แรกๆครับบัวชมพูเสือน้อยหนองกระถินเพชรมหาชนมาเรียแลมแล้วก็ลายไทย มาอยู่ด้านหน้านะครับ นะฮะอันนี้เริ่มตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับที่สนามกีฬากลาง นะครับ ส่วนคู่เด่นๆเนี่ยนะ ชิงแชมป์ประเทศไทยครับชิงแชมป์ประเทศไทยที่มาครบก็คือแรมโบ้กับแสนพลนะครับแรมโบ้กับแสนพลไปยืนติดๆกันเลยครับ แรมโบ้กับแสนพลขยับมาข้างหน้าเลย แรมโบ้กับแสนพลนี่ครับคู่มวยใหญ่นะครับ เพชรมณีกับธงสยามนี่เป็นคู่เอกครับเพชรมณีคาดเข็มขัดแชมป์ดินเนื้อทองเอาเข็มขัดแชมป์หน่อย แรมโบ้เป็นแชมป์ดินเนื้อทองแชมป์ พาโดน้อยแชมป์พาโดน้อยแชมป์อีกหนึ่งเส้น พาโดน้อยศรีสยันโยธินครับมี โอเคบ๊อบจัดการเลย
ผู้ชายสองคนไปอยู่ที่
เข็มขัดพาดไหล่ก็ได้นะครับ แรมโบ้เจอกับแสนพล เพชรมณีกับธงสยาม ไพโรจน์น้อย กับก้าวประตักนะครับ ไม่ทรงชัยน้อยไม่มีครับ
ขยับ สะกิดเพื่อนหน่อยสะกิดเพื่อนหน่อย แล้วน้องต้องขยับข้างล่างต้องขยับแต่ข้างบนขยับหน่อย ขยับ แล้วมวยเอาไม้ใส่ข้างหลังก็ได้เอาไม้แล้วเหน็บไปเลย เดี๋ยวตั้งการ์ดไว้ น้ำมวยตั้งการ์ด
แถวหน้าย่อได้ไหม
ไม่ต้องย่อแล้ว
แถวหน้าขอย่อหน่อยก็ได้ นะครับแป๊บนึงนะ เฮ้ยน้องเข้าไปใกล้ๆแล้วย่อลงหน่อยแล้วย่อ
เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะ ขอเชิญ ผู้บริหารนะครับขึ้นไปถ่ายภาพร่วมกับนักมวยนะครับท่านผอ.พลัสสุวรรณาเมธากรนะครับท่านสมชาติเจริญวัชรวิทย์
เหวี่ยง
แล้วก็โปรโมเตอร์นะครับกรธนพลวิไลเลิศครับไปถ่ายภาพร่วมกับนักมวยด้วยนะครับ
เชิญครับ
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 ยืนตรงกลางนะครับแล้วก็นักมวยก็แหวกทางตรงกลางนิดนึงนะครับ
ร้อนให้น้ำมวยส่งเข้ามาเลยน้ำมวยส่งเข้ามา ตั้งการแล้วครับเหมือนเดิม มือได้เนาะ
ข้างบนไอ้ฝั่งนี้ชู ฝั่งนี้ชูมือนะ ข้างล่างตั้งการ ไอ้ที่น้องก็จะเข้านิดนึง ตรงใจน้อยตามมาหน่อย แถวหน้าย่อหน่อยไหมแถวหน้าขอย่อนิดนึงเนาะ เข้าใกล้ๆนิดนึงแล้วย่อลงหน่อย
นี่คือ นักมวยนะครับบางส่วน ในรายการศึกมวยไทยมาเธอร์แลนด์นะครับมาตุภูมิ มวยไทย 24 ธันวาคมนี้นะครับ
นี่หนูก็มางานแถลงข่าวเพราะว่าสคบ ทางสมาคมมาแถลงข่าว เอาพี่โทรมีไลน์ป่ะ
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวนักมวยถ่ายภาพตรงจุดนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนเลยนะครับ มาอยู่ที่ backdrop ด้านล่างนี้นะครับ ทีละคนเลยนะครับเราจะเก็บภาพไว้ มาเดี่ยวก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ามาคู่เลยถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับ ไปทำ VTR
ขออนุญาตนะครับมองกล้องซุปนะครับ
การโปรโมทศึกในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้มันสนับสนุนสมาคม สนับสนุนสมาคมมวยอาชีพแล้วก็ผ่านสคบ.